ปู่จัดเต็มเลยนะครับ
อืม อืม
ผู้ชมนะครับสวัสดีสี่ทุกท่านเป็นแฟนช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้แอดได้มาตามเลขของ ปู่พนมดงรักนะครับปู่พนมดงรักนี่เลขแม่นมากแล้วครับคุณผู้ชมเข้าทุกงวดวันนี้ซื้อข้าวสารมาให้ปู่พนมดงรักด้วยนะครับเนาะซื้อข้าวสารมาให้ท่านหนึ่งกระสอบ สองกระสอบนะครับก็ออกพรรษาน่าจะพอดีนะครับสองกระสอบนะครับปู่พนมดงรักซื้อน้ำมาถวายท่านด้วยนะครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ฝากให้แอดทำบุญด้วยนะครับเนาะคุณพี่อะไรเนาะจำชื่อไม่ได้ <laughs> ครับเนาะก็เดี๋ยวแอดซื้อข้าวสารมาถวายหลวงปู่ด้วยแล้วก็ฝากไปให้พี่ทัศน์ด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับปัจจัยเดี๋ยวแอดจะไปนะครับวันไหนว่างๆอาจจะหลังวันศาสตร์นะครับวันหลังวันเบนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปตาม เดี๋ยวจะแบกข้าวสารไปให้หลวงปู่เนี่ยนะแบกหนักเหมือนกันเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะแบกข้าวสารไปถวายหลวงปู่เจ้าปู่พนมดงรักนะครับให้เลขแม่นมากเลยครับคุณผู้ชมเข้าทุกงวดด้วย นะครับอายุของท่านเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ โอ้ดูน้ำไหลคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูน้ำไหลด้วยวันนี้โอ้น้ำเยอะมากน้ำไหลจากอ่าเทือกเขาพนมดงรักนะครับ อ่ะน้ำไหล เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
มันจะได้มีความคิด
ครับ
เออว่าเอ๊ะหลวงปู่ว่าไปแล้วให้กลับ
ปู่บอกไปแล้วกลับด้วย
เออ
ครับ
แล้วก็หกหลวงปู่จะต้องหาให้ได้มาเป็นสองเป็นคู่พวกกัน
เลข ครับ
เออกันเราจะให้ตัวเดียวเลย
โอ้ อันนี้คือ อันนี้ฝัน
หาว่าประมาท
อันนี้ฝัน
แต่แต่ตัวตัวมันได้จริงๆก็ตัวนี้เนี่ย
ปู่อ๋อข้างบนหลวงปู่
อ่ะ
ปู่เน้นให้ตัวไหนตัวไหนนะปู่เน้นจริงๆครับเน้นปู่วงเล็บให้หน่อยได้ไหมตัวที่หลวงปู่เน้น
เน้นอ่ะ นี่
อ๋อสามหก
สามหก
ถ้าสามตัวก็เจ็ดหนึ่งหก
สามตัวหลวงปู่อาจจะมาทีนี้เพราะนอนฝันผู้หญิงมาหาสองคนนั่นแหละ
ครับ
อันนี้พันเห็นรถก่อนแล้ว
เป็นฝันเห็นรถ
เออพันรถหลวงปู่นี่แหละ
อ๋อ ฝันเห็นรถหลวงปู่แต่ว่าทะเบียนไม่ใช่ตัวนี้
อืม เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งแต่นี่มัน
เจ็ดหนึ่งหกมองไปมันเป็นเจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
บอกว่าเอาเลขป้ายเอาเลขทะเบียน
ครับ
เลขป้ายของเราทำไมมันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวจับ อ่ะ จับให้ เอฟ ซี ดูแบบชัดๆนะครับโอ้ไม่ตัวเลขชัดมากเลย แล้วข้างล่างนะปู่สี่ สี่สี่เก้าสอง
เออ
ฝันยังไงปู่ปู่สี่เก้าสอง
บันว่าผู้หญิงสองคนเอาข้าวมาถวาย
อ๋อ ฝันว่าผู้หญิงสองคนเอาข้าวมาถวาย อ๋อตีเป็น
หญิงนี่หลวงปู่ถ้าเป็นผู้หญิงหลวงปู่จะตีสี่เลยทันที
อ๋อเป็นเลขสี่เลยถ้าเป็นผู้หญิง
สี่ข้าวก็ข้าวนั่นแหละข้าวก็เก้านั่นแหละ
อ๋อ ข้าวก็เก้า
สองเขาคือมาสองคนก็เก้าเออก็สอง
เก้าสองแล้วก็ห้าสามปู่สี่เป็นยังไงกันครับ
เออห้าสาม
ห้าสามเอาตัว
ห้าสามนี่หลวงปู่เปรียบเทียบถ้าตัวนี้มันขึ้นนะ
อ๋อตักขึ้นอ๋อสามหก
อืมถ้ามันลงก็มันต้องสามห้าห้าสาม
มีสามหก
เออต้องใช้ชัวสมองก็เหมือนกันกันแล้วอ่ะจะให้สามเจ็ดสองสามหนึ่งอ้าวเขาบอกอันนี้ก็อันสามหนึ่งก็อัน
ครับ
ไอ้มา หลวงปู่เปลี่ยนเลยนี่
อื ม
เอาเอาสามสามสองเลยลงถึงว่าบันบันบิงมา เอาสามสามสองเลยล่างเขาบอกว่าอีกศูนย์สามก็นี่เอาแม่งแปดสามเลย <laughs> เอาเลขเก่าออกมาแปดสามเลย
เลขก็มาเยอะแล้วปู่แค่นี้เอง
อืม
มีแค่ จัดให้แบบง่ายๆเลยนะครับปู่ฝัน
อืม
ฝันว่า
ชอบแม่นชอบแม่นซะด้วยอะไร
เห็น ผู้หญิงสองคนมาหา ก็ผู้หญิงก็ปู่ตีเป็นสี่ เก้า
ก็หมายถึงข้าวข้าวมาถวาย
ตี เอาข้าวเอาข้าวมาถวาย
สองคน
สองคน อ๋อผู้หญิง
ผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคนก็เลยตีเป็นสี่ข้าวมาถวายตีเป็นเก้า
ผู้หญิงนั่นถือว่าสี่ถ้าผู้ชายมา
ผู้หญิงก็
ก็จะตีตามประเภท
อ่า
ตามเพศของผู้มาถวาย
ครับ
ว่าผู้ชายมากี่คน
ครับ ก็ปูกับทะเบียนรถปูด้วยนะครับอ๋อ อ่ะแนวทางของ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ อุ้ยน้ำไหลครับคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปดูน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิป น้ำไหลที่นี่เนาะเดี๋ยว ขออนุญาตแอดจะพาคุณผู้ชมไปดูรถของปู่ทะเบียนรถอะไรนะครับ ครับนี่ทะเบียนรถของปู่ โอ้มีตะเคียนก็มีนะครับที่นี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมทะเบียนรถของปู่ ทะเบียนรถของปู่นะครับ ครับสามเจ็ด สามเจ็ดหกหนึ่งสามเจ็ดหกหนึ่งแต่ปูเห็นเจ็ดนะครับแต่ปูเห็นเห็นต่างกันนะครับอ่ะ ปูเห็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ ปูเห็นนะครับก็ในทะเบียนรถปูก็บอกว่าเอ๊ะทะเบียนรถปูทำไม ทำไมเหมือนนะครับ ปูเห็นอ่าเจ็ดนะครับ จากที่เห็นสามปูเห็นเจ็ดนะครับ นะครับเป็น เป็นเจ็ด เจ็ดหกหนึ่งนะครับปูเขียนให้เจ็ดหกหนึ่งนะครับอ่ะดูแปลกปูเขียนให้แปลกๆครับเป็นแนวทาง นะครับอ่ะ เนี่ยฮะคุณผู้ชมนะครับ ปูฝันเห็นรถปูนะครับฝันเห็นรถปูแล้วก็ อ่าทะเบียนรถมันเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเจ็ดหนึ่งหกปูเห็นเจ็ดหนึ่งหกนะหนึ่งหกอันนี้มันหกหนึ่ง นะครับสลับกันนะครับอ๋อแล้วแต่ใครจะชอบเนาะ ทะเบียนรถปู่ก็มีสามเจ็ด อ่าหกหนึ่งแล้วก็ปู่ฝันเห็น เจ็ดหนึ่งหกนะครับ แล้วก็ปู่ก็จับเป็นสามนะครับเป็นทะเบียนรถจัดเป็นสามสามหก นะเป็นสามหกให้ด้วยนะครับสามหกอ่ะสามหกคือตัวกลางนะ ปู่จับเป็นตัวกลางสามหก อ่านะครับจัดเป็นสามหกแล้วก็ ห้าสามด้วยนะครับห้าสามสามห้านะครับ ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะปู่เข้าทุกงวดนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ตามมาเข้าทุกงวดยังไม่เคยพลาดเลยงวดที่แล้วก็เต็มเต็มเหมือนกันฝันแม่นมากนะครับปู่เจ้าปู่พนมดงรักในฝันแม่นนะครับแล้วท่านก็อยู่บนเขานะครับ เขาพนมดงรักเมื่อกี้นี้แอดก็แบกข้าวสารโอ้โหเหนื่อยพอสมควรนะครับประมาณ อ่า ห้าร้อยเมตรมั้งเอ้ยร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรนะไกลพอสมควรนะแบกข้าวสารมาถวายปู่แล้วก็แบกน้ำมาถวายปู่ นะครับตั้งแต่เข้าพรรษามาก็มาถวายสองรอบแล้วข้าวสารสองสองกระสอบใหญ่นะครับ วันนี้ก็เอามาอีกรอบหนึ่งนะครับนะ อ่ะแล้วก็เลขที่ปู่เห็นฝันอีกรอบหนึ่งก็คือฝันเห็นว่ามีผู้หญิงใจบุญสองท่านสองคนมาเอาข้าวมาถวายปู่บอกว่าผู้หญิงก็เป็นเลขสี่ เอาข้าวมาก็เป็นเลขเก้ามาสองคนก็เป็นเก้าสองก็เป็นเลขสอง ก็ตีไปง่ายๆก็คือสี่เก้าสองอ่าฮะฝันแม่นนะปูนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับอ่ะ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเป็นแนวทาง อ่ะใครชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะครับนะสำหรับ นะกับทะเบียนรถปูแล้วก็กับปูฝันนะครับ ปูพนมดงรักหรือเจ้าปู อ่าเจ้าปู พนมดงรัก อ่ะคุณผู้ชมนะครับเนาะก็เลขก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ตามเลขเจ้าปู่พนมดงรักต่องวดนะครับ นะงวดที่แล้วก็เต็มเต็มเหมือนกันนะใครดูคลิปก็ไม่เคยพลาดนะครับเลขปู่เจ้าปู่พนมดงรักนี่เข้าทุกงวดด้วย นะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับเลขปู่ไม่เคยเยอะนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับไม่เคยเยอะบางทีก็เลขตัวเดียว นะครับเจ้าปู่พนมดงรักนะครับก็ท่านใดที่ ชอบในเลขปู่ก็ จัดไปนะครับเป็นแนวทางให้นะครับเพราะมาลำบากมากอยู่บนเขานะครับ บนเขาแล้วก็น้ำไหลเดี๋ยวเอสจะพาไปดูน้ำไหลด้วย นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมนะครับต้นต่อน้ำที่ไหลลงไปข้างล่างแล้วก็ ไปรวมกันเยอะๆนะครับตาม เขื่อนต่างๆคือไหลมาจากเทือกเขาพนมดงรักนะครับในส่วนหนึ่งก็ลงมานะครับเนี่ยตรงนี้ สวยงามมากเป็นน้ำไหลน้ำตกได้สบาย แต่ถ้าจะเล่นก็อันตรายอยู่นะครับเพราะว่าด้านล่างนี่จะ เขาเรียกว่าสูงมากนะครับตรงนั้นสูงมาก ตรงปูพญานาคนะครับสูงมากนะครับคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เป็นสะพานบุญ เป็นสายบุญนะครับแอดเป็นสะพานบุญให้นะครับเอาข้าวสารมาถวายปู่ด้วยเนาะ นะครับเนาะ อ่ะ โอเคครับโชว์เลขตรงนี้เลยนะครับเนาะเลขตรงนี้เลยเจ้าปู่พนมดงรัก นะครับอ่ะสรุปเลขนะครับ สรุปเลขให้ เอฟ ซี นะครับสรุปเลขเลยนะครับในน้ำตกตรงนี้นะครับอ่ะ อ่าเลขปูนะครับฝันเห็นรถนะครับ เจ็ดหนึ่งหกนะครับแล้วก็ปูตัดให้เล่นสองตัวสามหกนะครับสามหก แล้วก็ฝันอีกฝันหนึ่งก็คือฝันเห็นผู้หญิงสองคนมาเอา ของมาถวายนะครับสองผู้หญิงก็ปูปตีเป็นสี่นะครับเอาข้าวมาถวายก็ตีเป็นเก้า แล้วก็มาสองคนก็ตีเป็นสองสี่เก้าสองนะครับห้าสามนี่คือจัดมาในเลขรถนะครับ อ่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงอย่างนั้นเองนะครับนะก็สามห้าสามหก นะครับเนาะโอเคครับคุณผู้ชมต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม